น้องสาวบอกว่าเธอรีบทำพินัยกรรมให้ผัวซะนะ เมื่อกี้
จะตายก่อนผัว
เออหันซ้ายหันขวาจะล้ม เขามองหน้าฉันเห็นตาเธอหมุนติ้วๆ
ถ้าเธอกับเมียเธอตาย
หยอกเจ็บ
ลูกลูกของพี่อ่ะมันไม่ใช่ลูกเขาไง
อ่ะ
ลูกพี่ก็จะไม่ได้อะไรเลย
อ่ะ อยู่เบลเยียม มันมีสองอย่างนะสิทธิการแต่งงานกับ samenwonen มันแตกต่างกันยังไงพี่ปองวันนี้ลองมาคุยแค่คร่าวๆ
อ่า ถ้า สองอย่างไหมพี่ว่าสามอย่าง
อันไหนอีกอะ
samenwonen เนี่ย ที่พี่เจอมา
อือฮะ
ฝรั่งเขาบอกว่า ไม่มีปัญหาไม่ต้องแต่งงาน
เออ
samenwonen ก็ได้ทุกอย่าง
อ่ะค่ะ
เหมือนคนแต่งงาน
คำนี้เพิ่งได้ยินนะเนี่ยอือฮึ
อันนี้ ใช่อันนี้พี่ พี่ไม่ไม่ใช่เรื่องพี่แต่เจอมา
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
เขาก็มาปรึกษาเพราะเราก็บอกว่าแต่งงานเธอใช่ไหมการแต่งงานมันให้สิทธิของเธอรักเมียเธอไหมถ้าเธอรักเมียเธอ
อ่าฮะ อืม
แต่งงาน
อันนี้ช่วยพี่เพื่อนคนไทยด้วยกัน
ใช่ไม่ต้องจัดพิธีก็คือแค่เข้าอำเภออะ
อือฮึทะเบียนสมรสอือฮึ
ไม่ต้องแต่งตัวด้วยไม่ต้องเสียตังค์
เนี่ย
เสียค่าทำเรื่องนิดหน่อย
กระดาษอือฮึ
ใช่ไปก็แต่งงาน แต่ตอนแรกอ่ะโอ้ยพี่พี่พูดอยู่นานนะ
อือฮึ
พูดเป็นปี เพราะว่าฝรั่งเขาบอกว่า
อือฮึ
เรา samenwonen แล้วก็เหมือนจดชื่อด้วยกันว่า
เหมือนกันหมดทุกอย่าง
samenwonen ได้ทุกอย่าง pensioen ก็ได้
อ่าฮะ
อ่าพี่บอกเลยไม่ได้
อ่า ไม่ได้นะคะ
ทรัพย์สมบัติก็ไม่ได้
อันนี้พูดได้เต็มร้อยน้องสาวก็ samenwonen แต่เขาเป็นคนเริ่มต้นด้วยกันซื้อบ้านด้วยกันโอเคนะมันคนละครึ่งอยู่แล้ว
อ่ะถ้าถ้าซื้อบ้านด้วยกันถึงเวลามันแบ่งกัน
อ่า ใช่เพราะเราลูกร่วมกันยังไงก็ไม่ไปไหน
อืม ใช่
อ่าเขาไม่ได้แคร์แต่ทีนี้ไอ้คำว่า pensioen เราเคยคุยฉันไม่แคร์
ไม่ไม่ได้
เขาพูดเลยว่าฉันไม่แคร์ฉันไม่ได้ของสามีฉันไม่แคร์เพราะฉันเป็นคนที่นี่ทำงานเริ่มต้นเหมือนกัน อันนี้คือฝรั่งกับฝรั่งแต่อันเนี้ยไทยกับฝรั่ง เออ นะ
ไทยกับฝรั่งไทยไม่ได้แล้วนะ
อือฮะ
ไม่ได้ทำงานขนาดนั้น
อือฮะ
ใช่ปะ
ใช่
เราก็หวังแค่ได้เงินเป็นเอ่อเงินเป็นเอ่อเงินเกษียณของผัว
ยืดหลังนะคะพี่น้องคะ อืม แล้วเป็นอ่า samenwonen นี้ไม่ได้นะเงินเกษียณก็ไม่ได้
ไม่ได้ ใช่
อ่า
มีสองเคสแล้วที่เมื่อก่อนเนี่ยเขา เคสก่อนนานและเพื่อนเหมือนกัน
อือฮึ
โอ้ยฉัน samenwonen ได้ทุกอย่าง ที่ได้ทั้งหมด สมบัติผัว
อันนี้ผัวบอก
ได้หมด อันนี้มาแล้วจนกระทั่ง ต้องแต่งงานเหมือนกัน
อ่า
เพราะพี่บอกแล้วมันไม่ได้
อ่า
แต่เขาบอกว่าได้ได้มันจะได้ได้ยังไงคนเราอะ ให้มีลูกกันสักร้อยคน
อ่า
ถ้าเราไม่ได้จดทะเบียนสมรส
เมียน่ะ
ไม่ใช่ผัวเมีย
ใช่เมียน่ะไม่ได้แต่ลูกอะยังไงของเขาก็เป็นของเขาอยู่แล้วอือฮึ
ลูกได้ใช่ลูกเนี่ยได้เพราะถ้าชื่อมันมีพ่อมันได้แต่เราไม่ได้นะ
ใช่อือฮึ อืม
พี่ก็เลยบอกเขาว่า สมบัติเธอถ้าไม่อยากให้ก็ไม่เป็นไร
อือฮึ
แต่งงานให้เขาให้เขาได้เงินเงินเป็นจูนตอนกินตอนแก่ เพราะว่าถ้าเธอตายไปเงินมันก็หลุดไปแล้ว
อืม
แล้วที่เธอส่งเธอสะสมอะไรนั่นน่ะ
มา
อ่า มันไม่ได้หรอกนะ ถึงแม่เธออยู่แม่เธอก็ไม่ได้
อือฮึ
เขาคิดว่าแม่เขาจะได้
โอ้แม่แก่
บอกมันไม่ได้
แม่แก่กว่าตัวเองขนาดนั้นเนี่ย ยังคิดว่าแม่ ตัวเองจะไปก่อนแม่อีกเหรอ
เป็นเป็นจูนได้แก่ผัวกับเมีย
แล้ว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 ฝรั่งคนนี้แกคิดว่าแกจะไปตายก่อนแม่หรือไง
อืม
เฮ้ยเงือดไหล
โยแก่กว่าฉันอีกอะ
เฮ้ยเงือดไหล
<laughs> แก่กว่าฉันอีกอะ
อือฮึ
แล้ว โอ้พี่ก็เลยแจงให้เขาฟัง
รักแม่มากคือเหมือนว่าลูกก็ให้ลูกอ่ะแม่ก็ให้ลูกลูกก็จะให้แม่จะไม่ให้ใคร
อืม
เออ
กลัวแม่แม่แม่เขาจะไม่ไหวอยู่แล้ว แม่ก็อัลไซเมอร์จะตายอยู่แล้ว
เออ เออ
จะจะได้อีกสักกี่ปี
เออฮะ
เสร็จแล้วพูดพูดอยู่เป็นปีนะ
อืม
จนกระทั่งเราจี้จี้เขามากๆเข้า ทีนี้เขาก็เลยบอกโอเค เดี๋ยวฉันไปหา notaris notaris ไอ้พวกทนงทนายปรึกษาอะไรนั่นน่ะ
ปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมาย
ถึงขนาดเสียตังค์ไปนั่งคุยกับมันน่ะ เพราะเข้า notaris ต้องเสียตังค์นะ
อ่าฮะ
อ๋อ
เพราะคำแนะนำของเจ้า อืมอืม
เออเขาไม่เชื่อไงเขาก็เถียงหูตาตั้งเลยว่า
เป็นชูนได้ทุกอย่าง
ได้
อืม
ยังไงเงินเกษียณของฉัน เขาก็ได้
เพราะ
พี่ก็บอกไม่ได้หรอกและทรัพย์สมบัติบ้านช่องของเธอเนี่ยเธอไม่ต้องกลัวว่าเขาจะได้ แต่งงานจดทะเบียนแล้วเขาก็ยังไม่มีสิทธิ์ได้ไอ้ที่มันมีมาก่อน
มีมาก่อน
ฉันแต่งงานมาจะยี่สิบปีแล้ว
เออ
ถ้ามันตายไป ถ้ามันไม่ได้ทำกระดาษไว้ฉัน ฉันก็ไม่ได้
เออ
เอออันนี้คือเราเอาเรื่องของเขาให้เขา
ของเราให้เขาฟัง
ฟังเลย เพราะวัฒนาไอ้โนตาลิสมันบอกมาแล้วว่า
อ่า
เธอ บอกสามีเธอ
อือฮึ
ไปทำกระดาษใช่นะ เป็นอะไรไปตกถึงเมีย
อือฮึ
อ่าเพราะว่าถ้าไม่ทำมันไปหาญาติเธอนะ
ไปหาญาติ
ไอ้ธโนตลิสนี่มันโคตรดีเลย
อ่า เนาะอันนี้นี่ข้อหนึ่งควรระวังนะคะ
อืม
ฝรั่งที่ไม่มีลูก แล้วแต่งงานหลายๆคนบอกว่ายังไงก็เป็นของเมีย อันนี้กฎเบลเยียมนะคะ อันนี้พูดเลยกฎของเบลเยียม พี่ปองผัวไม่มีลูก
ไม่มี
แต่ notaris เนาะคือทนายเขาแนะนำเลยว่า ผัวพี่ปองต้องทำกระดาษให้พี่ปอง เพราะว่าแกเป็นป่วย ป่วยมานาน ป่วยเรื้อรังกลัวตาย
ใช่ ปุ๊บปั๊บ
แล้วอ่า
ตายไปอ่ะบ้านก็บ้านไม่ได้นะ
บ้าน
เพราะบ้านมันมีมาก่อนเรา
ไม่ ก่อน มันจะตกไปหาที่น้องชายหรือแม่เขาถ้าเขาตายก่อนนะคะอ่า
อืม
นี่คือจุดหนึ่งเพราะหลายๆคนเชื่อเลยจดทะเบียนสมรสฉันได้ทุกอย่างยิ่งเขาไม่มีลูกไม่มีใครมายุ่งกับฉัน ลุงป้าน้าอายุ่งได้หมดนะคะ
ใช่
อ่าฮะ
แล้วอ่ะ
เบลเยียมนะคะ
อันนี้เรื่องของพี่อีกนะ เรื่องของพี่ก็คือ
<coughs>
อันนี้เรื่องของพี่ทำกระดาษที่พี่อ่ะเสร็จแล้ว
อ่าฮะอือฮึ
อันนี้พอแม่ แม่สามีเสียเร็วๆเนี้ย
อือฮึ
อ่ะโนตาริสมันบอกมาอีกแล้ว
ว่า
ถ้าเธอกับเมียเธอตาย ลูกลูกของพี่อ่ะมันไม่ใช่ลูกเขาไง
อ่า
ลูกพี่ก็จะไม่ได้อะไรเลย
อ่า
อ่ะต้องทำกระดาษ ถ้าเป็นอะไรไปทรัพย์สมบัติตกที่ลูกลูกของพี่อ่ะ
อ่า อ่าฮะ
อืมเพิ่งทำไป
อันนี้
จ่ายค่าทำไปสามร้อยเท่าไหร่นี่แหละ
ป๊าป๊าทำให้เรียบร้อย
ทำเพิ่งเสร็จ
แต่สำหรับที่บอกตรงว่าพี่มีโนตารีดีมากๆคือเข้าข้างเจ้า
อืม ได้สองสามวัน เออพี่ยังว่ามันมันเออมันมันมันแนะนำโคตรดีเลย
เพราะคนอื่นเขาจะไม่ เออ
เพราะว่า
แล้วทีเนี้ยอ่า อ่า เอาง่ายๆผัวพี่จะไม่มีคำติงเลย เพราะว่าเขาก็ไม่มีใครแล้วถ้าไม่งั้นเรายุ่งลูกเลยนะนะ
ใช่ดิเพราะว่าเขาบอกมาเลย
นะ
เธอแน่ใจเหรออ่ะถ้าเกิดเธออ่ะถ้าเธอตายก่อนตกที่เมีย
โอ้ย อือหือ
โอเคลูกเธอลูกลูกเมียได้
อือหือ อย่า
แต่ถ้าเธอเกิดสองคนผัวเมียเป็นอะไรไปก่อน
อือหือ
ลูกของเมียเธอไม่ได้นะ
ไม่ได้อุ้ยสาธุสาธุ
อืมเขาบอกมาเลยทีนี้ก็ต้องไปทำใหม่พอทำใหม่หรือว่าหรือว่าไอ้โนตาริสมันต้องการเงินค่าทำกระดาษวะ
ได้ ได้เงินเพิ่ม หาเงินเพิ่ม
เพราะว่าทำทำกระดาษ สองสามใบเนี่ยเฮ้ยสามร้อยฝ่ายูโรว่ะ
แต่ถึงเราจะเสียเงินเราก็สบายใจ
สบายใจเพราะว่ายังไงอ่ะ
แล้ว
ถ้าเกิดพี่เป็นอะไรปั๊บ นะ
อืม
แล้วแล้วเจ้าเกอร์ยังอยู่
อือฮึ
โอเคเจ้าเกอร์ตายทีหลังพี่ก็ยังได้ที่ลูกเพราะว่าถ้าพี่ตายก่อนแล้วเจ้าเกอร์ยังอยู่พี่ลูกพี่อด
ตายไป ยังได้ที่ลูก ลูก อือฮึ
อดนั่นไงแล้วโนตลิมันบอกเลยอดเลยต้องทำใหม่
อืม อืมใช่ไหม
อืม
อ้าวโห
นี่ขนาดแต่งงานกันมาเนี่ยจะยี่สิบปี
อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่ยายจ๋าพูดเสมอ แม่คนไทยที่เอาลูกมา เขา
ต้องคิดนิดนึงนะคะ
เขาถึงแม้เขาไม่มีลูกก็ตามนะคะ เราเอาลูกมาลูกเราก็ยังเป็นลูกเราไม่ใช่ลูกเขา
ใช่
อ่าสิทธิสมบัติสมมุตินะ
จริง
อ่า ถ้าเขาตายก่อนมาหาเมียยังไงก็ลงลูก
อ่าถูก
อ่า แต่ถ้าเราตายก่อนไปหาพ่อ ยังไงก็ไม่ไปหาลูกนะคะแต่สำหรับยายจ๋าบ้านหลังนี้มีชื่อลูกชาย
อด <laughs> อดค่ะ อ่ะเจ้าซื้อที่หลังฮะ
พร้อมเอ่อ ลูกสาวอือหือ
เออ เซ็กแบบเจ้าก็วัด
อย่าก็มาบีนะ
อ่ะ
อ่าฮะ
ฟราเจ้าก็กรมบินนะ
นะคะ อันนี้คือหัวใจอย่าคิดว่าแต่งงานจดทะเบียนแล้วได้ทุกอย่างนะคะ
ยะ อืมอย่านอนใจ
นั้นเราอย่านอนใจเนาะ อันนี้เป็นสองมุมเลย
อันเนี้ยประสบการณ์ของพี่อะเพราะว่าเมื่อก่อนอะกูแต่งงานแล้ว
อือหือ คิดเหมือนกัน
ไม่มีอะไรแล้วกูได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เออแล้วพวกเราเนี่ยเรียนรู้กับไอ้ที่
อ่ะ
ไอ้ที่พลาดมาเนี่ย
ใช่อ้าวอยู่ๆอ้าวเฮ้ย อ้าวต้องอย่างนี้เหรอ
อือฮะ
ไอ้ขนาดเอา ทำเรื่องเมียเสร็จแล้วอ้าวเฮ้ยลูกอีกนึกว่า
อือฮะ
<laughs> นึกว่าลูกจะได้อัตโนมัติไม่ได้
แต่ แต่ดีตรงที่ว่าทนายเขาแนะนำคว่ำ
เออ
ไปหาตรงที่ว่าถ้าเจ้าตายก่อน
อืม
อืม ใครจะไปคิดว่าคนแข่งไอ้ป่วยนะ
Ik kan er nog toch niet in missen.
อือฮึ
หืม
Ik kan er nog niet.
อย่าอย่าวักอย่าลาแต่ลาแต่
อือฮึ
เออ
Sitta even
อืม นี่เห็นไหมเนี่ย
เนาะ มาละ
เขาก็จะ จะรอดได้สักกี่ปี
<chuckles> เนาะ โอ้นี่
อืม
นี่พูดถึงพี่คนนั้นก็ต้องนึกถึงขอบคุณพี่เลยนะเนี่ย แล้วก็ฝรั่งคนนั้นมีความรู้สึกว่าไงพอไปคุยมาแล้ว ไป คเสียเงิน
ทีแรกก็ ไม่อยากแต่ง ฉันดูเงินฉันดูแลสมบัติแม่อยู่เพราะพ่อเสียอ่ะแม่ก็เริ่ม
อืม
รับผิดชอบตัวเองไม่ได้
ลืม อา
ต้อง ลูกต้องดูแล
Zit even,
เนี่ย
ja ja niet te lang.
อ่า การเงินการทองอ๋อไม่ได้หรอกฉันแต่งงานไม่ได้แต่งแล้วเดี๋ยวแม่ฉันจะไม่ได้เงินฉันดูแลเงินแม่อยู่และดูแลสมบัติน่ะ
โอ้โฮ แม่ตั้ง แปดสิบ
นี่
กว่า
กูแต่งมาจะยี่สิบปีแล้วตูยังไม่มีสิทธิ์ไปได้ของมันเลย
อือฮึ
ใช่ไหมแล้วนี่เขาแต่ง
อือฮึ
แค่จะแต่งก็กลัวว่า
อือฮึ เขาจะมาเอาสมบัติ
อืม
อา แล้วเมียรู้สึกยังไงน่ะ ฝ่ายหญิงอะไม่รู้สึกแย่เหรอ อาการออก
ก็แย่แต่พี่บอกเขาว่าคนเราเราอายุขนาดนี้เราดิ้นรนมาได้ถึงนี่ขั้นแรกเอาทีละขั้นทีละตอน
พี่ให้กำลังใจ
เอาให้มันแต่งงานก่อน
อะฮะ
อ่าพี่ก็บอกเงี้ย
ขั้นต้น อะฮะ
เอาให้มันแต่งงานก่อน
อะฮะ
จดทะเบียนเมื่อไหร่ รอสักสองปี
อืม
เดี๋ยวค่อยจัดการ
ใช่ไหม เอาความดีกัน
ใช่ตอนนี้เราให้มันตายใจก่อน ตอนนี้ต้องให้มันตายใจก่อนเอออย่าไปอย่าไปเร่งตอนนี้
<laughs> นี่นะคะเออ หมายความว่าพี่เขาก็มีพลังได้จากพี่นะเนี่ย เออหลายอย่างเลยอืม
โอ๊ตโอ๊ตจะกลับบ้านแล้วไม่ไม่สู้แล้วไม่ไหว
อือฮึเอาจริงเป็นข้อยก็เดือดแล้วนะ เป็นข้อยก็เดือดแล้วอะเออ
เออ พี่พี่ก็เลยบอกว่าคนเราอ่ะเราอายุขนาดเนี้ยเลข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 ห้าเนี่ย
สี่เด็กจะเข้า อืม
เราจะไปเริ่มต้นที่ไหนแล้วเรา
อือฮึ
ดิ้นรน
อืม
มาได้แล้ว
อือฮึ
จงยึดมันไว้ใช้ความอดทนอีกนิดนึง
อือฮึ เนี่ย
อะไรที่ไม่ถูกตาถูกหูช่างแม่ง
อะฮะ
เออไม่ต้องไปมอง
ตัดก่อนอือฮึ
แม่งแม่ผัวจะบ่นไงช่างแม่ง
เออ
<laughs> ไม่ถูกใจขึ้นนอนนอนไป
เนี่ย
เพราะว่า แม่เขาเริ่มแก่
อา
ประสาทเขาเริ่มกลับไปเมื่อสมัยที่ อ่าดูแลลูก
อา
ห้องนอนผัวเมียเขาจะเข้าเมื่อไหร่กูเข้าไปเข้าไปเปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้เขา
อุ
เก็บ๊ผ้าไปซัก
ยลืม
ไอ้จริงทีเขานอนกันอยู่อะก็เข้าไปเก็บนั่นเก็บนี่ทำความสะอาดห้องเออ
เฉยเลย โอ
แล้วไอ้คนเป็นเมียพี่เขาก็บอกไม่ฉันทำเองฉันไม่ได้ฉันเคยทำ
้ย เอออันนั้นหนักนะ
ฉันทำของฉันมาเขาพูดอย่างนี้
เออ เป็นข้อยปลอใช้ตายเลย <laughs>
โอ้ย พี่ก็เลยบอกว่า ปล่อยมันไปเถอะ
ปลอใช้เลยโอ้
เออ
เก่งจังแม่
เออ
<chuckles>
แล้วทีนี้อ่าประสาทเริ่มไม่ดีแล้วทำอะไรไปเอ้ยอะไรเสียก็ลงแม่ลูกสะใภ้หมด
อือฮึ ลงๆ อ้าว มีอย่างงี้สิ
อ่า
อันนี้งานหนัก
ก่อนยังไม่ได้เป็นลูกสะใภ้เขาก็มีข้ออ้างแค่ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะไปทีอ่ะผู้หญิงมึงอ่ะ
อา ผู้หญิงมึง
อ่าตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานผู้หญิงมึงอ่ะเมื่อไหร่จะไปที
อือฮึ อือฮึ
อ่า เจ๊เอาเราก็เลยบอกบอกอ่ะแต่งงานเถอะ
อะฮะ อะไรไปกันกลาดเนาะ โอเคนะคะ
Ja, maar klaar. Nog een uur. Ik ga naar huis medicijnen. Ik heb plooi juist afgezet.
เคซ่า
Hè.
อย่าอย่าซาฟข้ามาข้ามา
Bellen.
Dank u no bel นี่เม นี่เมเบลนี่เมมู
Waarom niet? Moe.
อืม
Allee, zet dat dan in de auto.
ลาดมาเฮียโฟยบัก อ่ะ
It's
อ่ะหาที่ลง
โอเคนะคะ อันนี้ก็ฝากถึงในมุมของสองฝ่ายเนาะ ในมุมการแต่งงานกับ อ่า
เป็นแฟนกันอ่ะ
อ่า กับ samenwonen นะคะ เพราะอันนี้พูดถึงน้องสาวของยายจ๋าก็เช่นกัน เขา samenwonen แต่เขาเริ่มต้นมาด้วยกันตั้งแต่แรก ซื้อบ้านด้วยกัน มีลูกด้วยกัน ไม่ได้มีใคร แต่ทีนี้ยายจ๋าก็มาพูดเรื่องเงิน pensioen นะ เงินเงินเงินเกษียณ เขาบอกเขาไม่ได้ไปหวังตรงนั้น เพราะเขาเป็นเบลเยียม
ฮะ
เนาะ เขาเป็นเบลเยียมทั้งคู่
พี่จะบอกให้เบลเยียมเนี่ย พี่เจอคนบ่นมาแล้วเบลนี่แหละ
อืม
ตอนแรกก็ไม่แคร์
อ่าฮะ
ไม่แคร์กูเป็นเบลยังไงกูก็ได้แต่ว่าอ่าเขาเรียกอะไรจ่ายเป็นจูนไปน้อยคือกินเงินป่วยนาน
อ่าฮะ อ่า อ่า สรุป
ได้เป็นจูนสี่ร้อย
โอ้ย
เป็นจูนสี่ร้อยแกแล้วนะพอเป็นจูนปั๊บได้สี่ร้อยยูโรแล้วทีนี้มาโวยวายทำไมคนอื่นได้พันพันกว่าแล้วทำไมฉันได้แค่นี้แต่เมื่อก่อนเนี้ยกูไม่แคร์เงินเป็นจูนกูไม่แคร์
เออ อันนี้แต่ว่านิสัยอย่างนะ ถ้าเบลเยียมเนี่ยเขาเราจะเตือนไม่ได้
เตือนไม่ได้นะ
เตือนไม่ได้ อันนี้ยายจ๋าพูดแล้ววันเนี้ยยายจ๋าพูดเรื่องเงินป่วยยายจ๋าได้เท่าไหร่ เขาบอกอุ้ยทำไมเธอได้เยอะจัง
ใช่แล้วเงินป่วยแล้วถ้าเธอเกษียณแล้วเธอไม่เอาของผัวหรือว่าถ้าเธอเป็นพัทยา
อือฮึ
แล้วเธอเป็นตัวคนเดียวเนี่ย
อือฮึ
มันก็จะลดลงมานิดหน่อย
อือฮึ
อ่าตอนนี้เบสิกก็จะได้พันสาม
อ่าเพราะอย่าลืมนะคะฝรั่งฝรั่งนี้มันมีอย่างหนึ่งคือเขาไม่ทุ่มเทพวกคนไทยเนี่ยถ้าได้งานเต็มเราก็จะทำเต็มที่แต่ฝรั่งเนี่ยเขาจะทำแค่พอใช้ทำแค่มีความสุขมีเวลาเที่ยว
แต่แต่เขาทำน้อง ใช่ เพราะเขาคิดตอนนั้นว่าเขา
อย่า อย่า
ง่ายๆ
อย่าขอ
และเห็นไหมที่ได้ยินมาปัจจุบันนี้กินเงินป่วยเท่าไหร่เก้าร้อย
อ่าฮะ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  อย่า
แล้วเป็นจูนมันเท่าไหร่
เออ
จินเป็นจูนลดนะเพราะ
อ่า
สามีของพี่อะตอนนั้นเอ่อได้พันกว่า
อ่าฮะ
แต่จากเกษียณก่อนอายุ
อือฮึ
ไปเช็คแล้วเหลือเก้าร้อยบอกมึงอยู่เป็นจูนไปก่อนเถอะ
เออ
กินเงินป่วยไปก่อน
วันนี้นะเพิ่งพูดกันเลยนะคะว่าน้องคนเล็กอ่าคุยกันเพราะมาเพิ่งมารู้ว่าเขาทำงานไม่เต็ม
อ่านั่นนั่นแหละเป็นปัญหาคือปัจจุบันนี้โอเค
เพราะเขาชอบแฟร์มีความสุขใช่ไหมมีเวลาให้กับตัวเอง
ใช่ ง่าย
อ่าฮะ
สบาย ไม่ต้องฟิกกับงานแต่ว่าเดี๋ยวถึงเวลานั้นน่ะ
ใช่ เออเออ
แล้วมาเสียใจ
อ๋อ
เพราะว่าเจอมาแล้วฝรั่งที่มาเสียใจตอนที่เกษียณอายุ
เนาะ
อืม
อันนี้จริงๆแล้วไอ้พวกนี้คือสมองเต็มอ่า
แล้วแล้วแล้วไปโวยวายเขาด้วยนะไปโวยวายเขาทำไมเธอได้ตั้งขนาดนี้ไปโวยวายแล้วฉันไม่ฉันได้กันอีตอนนั้นมึงมึงอยากเสียไหมอะ
จะไม่ฟังใครอือฮึ เออ
ตอนนั้นกินเงินป่วยโอ๊ยหาทางกินเงินป่วยสบาย
อือฮะ
ไม่มีปัญหา
อือฮะ
อ่ะ
มา
คิดว่าคนอื่นเขาได้เป็นจูนเต็มแล้วจะได้เหมือนเขามึงจ่ายน้อยมึงก็ได้น้อยเด้
ใช่นะคะ
<chuckles> มึงป่วยนานฮะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าช่วงป่วยทำไมได้เงินเยอะอีกอย่างหนึ่งก็สำคัญ เพราะเขาจะไม่หักภาษี
อืม
เขาจะไม่หักภาษีนะคะ
ไม่หักยังไม่หักนะ
อือฮึยังไม่หัก อือฮึ
ใช้หมดเนี่ยเดี๋ยวต้องสิ้นปีต้องจ่ายเด้
เออ
เออ
ยายจ๋าไม่อยู่เป็นปีหรอกโอ้ย
ใช่
เออไม่รู้นะวันนี้ยังหัวหมุนตึ้มๆอยู่เลย
เอออย่านอนใจ
เออจนน้องสาวบอกว่าเธอรีบทำพินัยกรรมให้ผัวซะนะ เมื่อกี้
จะตายก่อนผัว
เออ ลุกขึ้นเขามาทำงานตัดต้นไม้ยายจ๋าหลอนลุกหันซ้ายหันขวาจะล้ม เขามองหน้าฉันเห็นตาเธอหมุนติ้วๆ
เออ
หยอกเจ็บนะฝรั่งนี่
อืม
หยอกว่าเธอรีบเขียนกระดาษให้ผัวซะนะเดี๋ยวเธอก็ตายแล้วเนี่ยใครจะไปรู้ดูซิลุกขึ้นมาหัวจะทิ่มเอาเขา <laughs>
ถ้าอย่างนี้ถ้าเราตายอ่ะไม่ต้องไปทำกระดาษให้ผัวหรอกเขาเขาเขาเต็มเต็มแต่
ยังไงมันได้อยู่แล้ว เออใช่ไหม
เขา
อือฮึ
แต่ของเจ้าเนี่ยโอเคแล้วเพราะว่า
เราทำเรียบร้อย
เริ่มเริ่มมาด้วยกัน
เนี่ยเริ่มมาด้วยกันแล้วกระดาษของค่อยเนี่ยเรียบร้อยทั้งลูกสองคน
อืม
อย่างน้องมิวค่อยก็ไม่ห่วง
อืม
เพราะว่าค่อย connect ทั้งคู่อ่าแล้วก็ต้องขอบคุณผัวเนาะเพราะเวลาตอนทำอ่ะแต่ถ้ามึงไม่ทำอย่างนั้นกูก็ติงละ
เอออันนี้พี่จะนินทานินจะนินทาเขาหน่อย
อ่า อืม
แต่งงานแล้วเขาเรียกว่าแต่งงาน contract อะมันทรายแบบมันเขียนว่าไม่มีสิทธิ์ได้อะไรของฉันนะ
อืม เออไอ
อ่า
contract เนี่ยอือ
เออเขาว่าไงทนายมันบอกเลยบอกผู้หญิงเลยว่าเธอไม่ได้อะไรเลยนะนอกจากเงินเกษียณน่ะ
เงินไม่ไหม้เอาพูดง่ายๆอืมแค่ตายเท่านั้น
เออเงินแม่ไม้ถ้าตายอ่ะถ้าตายไปอ่ะเงินเงินทองของผัวอะไรของผัวเนี่ยไม่ได้เลยนะ
อ่าทิ้งก็ไม่ได้อะไร
เออเขาว่างั้นไม่รู้ไปเขียนเซ็นอะไรเพราะว่าเราก็ไม่รู้จริงๆอ่ะคนที่จะไปวาจะไปเซ็นเนี่ยมันจะต้องมีเพราะเราไม่ใช่คนเบล
อืม อือฮึ
เราจะต้องมีล่ามที่ดูให้เรา
ล่ามไปด้วย แล้วแกไปคนเดียวเหรอ
เขาเขาบอกเขาไปกันสองคนผัวเมียน่ะพี่ก็งงของพี่มีล่ามสองคนเลยนะ
โอ้
การแต่งงานมันต้องมีเพราะเราคนไทย
แล้วก็ไม่ชวนพี่เลย
ไม่รู้เขา
เวรกรรม
แต่งจดกันเสร็จแล้วเขาถึงก็บอกจดเสร็จแล้วนะ
อืม
พี่ก็เลยนั่นไงพอถึงได้รู้เขาถึงได้พี่ถึงได้เขาเพิ่งได้พูดทีหลังว่าทนายบอกไม่ได้อะไรเขานะเห็นไหมเพราะคนไม่ได้แปลเราไม่เข้าใจหรอกกระดาษนะ
โอ
เราเข้าใจไม่หมด้ เออพี่ก็เลยบอกว่าโอเคใจเย็นๆไม่เป็นไรจดทะเบียนไว้ก่อน
เนี่ย
เอาทีละขั้น
แก้ได้เดี๋ยวค่อย
อ่าพอจดทะเบียนปั๊บเราทำงานได้
อือฮึ
อ่าสิทธิอ่าสิทธิของเบลเราก็จะได้มันเพิ่มมาจากไอ้คนที่อยู่อาศัย
อือฮึ
ซาเมนเนี่ยเขาแค่อยู่อาศัย
อือฮึ
สิทธิ์มันจะเพิ่มอีกระดับหนึ่ง
อือฮึ
เงินเกษียณเราได้แล้ว
อือฮึ
อ่าทรัพย์สมบัติมันเดี๋ยวรอแม่ตายก่อน <laughs> เออ
เราค่อยเลื่อนอีกที อ่า
ตอนแม่เขาอยู่ไม่นานหรอกเราอะเราอะหนุ่มสาวอะเขา
โอ้ยว่าเลยเลยอันนู้นน่ะงอมแล้วค่อยยังจะนอกกว่าเนี่ย <laughs>
เออเราบอกเอาทีละขั้น
เออเนาะ
ตอนนี้ตอนตอนนี้ ดีๆไว้ก่อน
อือฮึ
อย่าเพิ่งไปจิกเร็ว รอสักสองปี
อืม
เพราะว่าถ้าเราเกิดแต่งงานปุ๊บแล้วเราเหมือนก็กูแต่งงานแล้วแต่ไปจี้จี้ใหญ่
แล้วแกโดนบังคับเรียนไหมเนี่ย
บังคับเด้
ใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวนี้
แต่เขาเรียนมาสองปีแล้วไง
อ่าอืมอืมอืม
เพราะว่าตอนนั้นมาอยู่ด้วยกันน่ะเขาเขาไม่แต่งแต่อ่ะเอาเรียนแล้วไปโรงเรียนแล้ว samenwonen แล้วอะไรก็ได้หมดสิทธิเท่าคนเบล
โอ้ ยเนี่ยอย่าให้ฝรั่งหลอกโดยเด็ดขาดนะคำว่า samenwonen นะเขียนแค่เป็น girlfriend boyfriend นะคะยังไงสิทธิส่วนคำว่าเมียเนาะเมียไม่ใช่บ้านนะ
อืม อ่ะ
สมบัติไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ถ้าเขามีมาก่อนเนาะเออแล้วนี่ดูซิเออแต่ว่านี่ขนาดสมบัติแม่นะเนี่ยยังแต่ห่วงอะ
เออ
เนาะตัวเองก็ไม่มีสมบัติซะหน่อย
อันนั้นสมบัติแม่ยังหวงอันนี้กูบอกของฉันอะสมบัติผัวฉันยังไม่มีสิทธิ์ได้เลยถ้าเขาไม่ทำกระดาษไว้ให้เนี่ย
เออ อือหืออือหือเนาะเพราะฉะนั้นเมียฝรั่งมือใหม่ทั้งหลายนะคะจงเปิดหูเปิดตาเปิดใจแล้วก็รับรู้ไว้เลยว่าคุณแต่งงานเมื่อสมัยก่อนมันเป็นความฝันแต่งงานได้ทุกอย่างกฎหมายมันวิ่งตามเปลี่ยนมาทุกปี
เออจริง จริง จริงเบลนะเบลเยียม
เออ อันนี้เน้นเบลเยียมเลยนะคะเนาะถ้าเราโชคดีผัวรักเราไม่มีใครเขียนให้เราเออมันก็โอเคนะถ้าเกิดว่าไม่เขียนมีบ้านอยู่ถ้าไม่มีแม้กระทั่งลูกญาติก็มาติงได้
เอ ใช่
นะเพราะมันเป็นบ้านรุ่นเก่า
แต่ว่าส่วนใหญ่อะที่พี่ได้ยินมา
อืม
โอ้ยแฟนรักไง
แฟนรัก
ผัวรักเออเธอก็ได้หมดแหละอะไรของฉันไม่ต้องทำหรอก
ยังไงฉันได้หมด อืม คำนี้
อะไรเธอก็ได้หมดแหละ
สัญญาปากเปล่า
ไอ้ผัวพูดพูดหวานหวาน
พลาดมาเยอะแยะเออ
<laughs> ไอเราก็เชื่อเชื่อ
จะลืม ไอ้ประเภทที่ขอโทษขออภัยนะคะยกหยิบยกใกล้ตัวประเภทที่ผัวเลี้ยงอ่าหอยหวานเนาะอ่าสามปีห้าปีนี่เทิดทูนในทุกอย่างนะคะ
อืม
หลังจากห้าปีไปอืมเห็นพากันลุกกันทำงานกันซะส่วนมากนะส่วนถามว่าโชคดีมีไหม
เอาไว้ก่อนนะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อายายจ๋าหยิบยกให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้พวกเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นต้องเน้นตรงนี้ให้ดี
เออ ใช่เพราะว่าอันเนี้ยพี่นึกได้เพราะว่าตอนแรกอ่ะเขามาอยู่น่ะ
อืม
เออเขาโอนเงินให้คือโอนให้ญาติทางเมือง่ไทย
ใช โอ้ย
พี่บอกเลยฝรั่งเนี่ยแรกๆโอ๊ยเขาเอาให้นะเขาให้ก็ก็เชื่อใจแล้ว
เนี่ย
แต่พี่บอกเลยว่าจะได้กี่ปีไอ้ที่มันให้น่ะ
ใช่
ปีสองปี
อ่า
เข้าปีที่สามเดี๋ยวมันก็เริ่มเสียดายเงินที่โอนให้เราแล้ว
ใช่
อืมเห็นไหม
หลายๆคน
สองปีเข้าปีที่สามเริ่มแล้ว
อ่าหลายๆคนนะพอเริ่มเมียเริ่มทำงานได้มาคิดย้อนกลับอันเก่าก็มีอันนี้คือตัวอย่างเลยอุ้ยเรื่องนี้อยากบอก
อืม ใช่แล้วแล้วถึงอ่ะถ้าคนแก่หน่อยก็ให้ให้ให้แต่มันบน
อือฮึ เอออ่าเนาะ
นะทำไมต้องไปให้เขากินให้พ่อแม่เธออย่างนั้นอย่างนี้
เนาะนี่คือชีวิตจริงนะคะความจริงที่ควรเปิดหูเปิดตาและยอมรับนะคะเริ่มต้นยังไงเราต้องระวัง <laughs> เออพี่เขาก็โอ้โหสุดทนนะ
เขา
จะดึงเขาอยู่ลำบาก
โดนโดนกับตัวเอง
เออจะดึงเขาอยู่ลำบากเหรอที่ช่วยเขาแต่งงานทำไมไม่ผลักให้เขาไปอยู่บ้านซะ
ไม่พี่ก็บอกว่าเสียดายเงินเป็นจูนยังไงก็
เออ
เออสามหมื่นฝ่ากินตอนแก่ก็ยังดีตอนนี้ช่างมันเหนื่อยหน่อย
ก็ยังดีกว่าใช่ไหม อือฮะ
นะปวดหัวหน่อยแต่ตอนแก่เราสบายเพราะถ้าเรากลับบ้านเงินเกษียณเราไม่ได้เด้
อืม อย่างน้อยก็ยังมีเงินส่งลูกใช่ไหม
อ่าใช่
โอเค
ตอนนี้เราไม่คิด
นะคะ
ตอนนี้ไม่คิดเอาไปคิดตอนแก่
อันนี้ เนาะโอ้นี่พี่เขาโชคดีมากเลย
วววางแผนวางแผน
พี่เขาโชคดีมากเลยนะ ที่ได้คุยกับพี่ปองนะ มีพี่ปองเป็นกำลังใจนะ
อืม
พูดไม่ม่วนหรอกแต่ว่าถึงใจนะ <laughs> เออ
มันม่วนยังไงนี่มันก็ต้องเอาออกแบบอารมณ์มันเป็นอย่างเงี้ย
เออเออ <laughs>
บางทีมันก็
โอเค
อะไรกันนักกันหนา
นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้คิดให้ดีสาวๆสำหรับสองอย่างเนาะสองกรณีแต่งงานอืมสมรสกับ
อย่าเชื่อใจนะ
samenwonen ยาอิ่มก็เก็บสิลูกโอ
แต่ถ้าคนแต่ถ้าคนที่เขามีลูกด้วยกันโอเคเราไม่ได้แต่ว่ามันลงลูก
้ ย ยังไงก็ลงลูก อืมแม่ยังไงก็ต้องดูแลสมบัติแทนลูกอยู่แล้ว
ใช่
แล้วหนึ่งหนึ่งเน้นนะ ถ้ามีแค่ลูกเรากับเขา นั่นคือความโชคดี
อืม ไอเรามันลูกเรา
แต่ถ้ามีลูกเขาต่างหากแล้วมามีลูกเรา
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นปัญหาเช่นกันนะ
อันนั้นอันนั้นอันนั้น
เนาะ
ผลสุดท้ายแล้วเจ็บหัวใจนะคะ
Mag ik een dag naar Elias gaan?
เนี่ยมักซีมามาทำวิดีโอมันเป็นเวลามาคุยไหมเนี่ย
เออ
เออโอ้โหยุ่งทั้ง
ดูมา
<laughs> โอเคนะคะพี่น้องค่ะ
โอเค
ไปแล้วคลิปนี้ไว้ต่อ อี พี สอง วุ่นวายเหลือเกิน ตั้งแต่แฟนสามีมา เออ นะ ไว้เจอกัน อี พี สอง เดี๋ยวมาเล่าต่อนะว่า
นี่แหละมันเจอแบบนี้มันทำให้เราได้ต้องใส่อารมณ์ไง
<laughs> อันนี้มันลูกเรานะเนี่ย มันลูกเรานะเนี่ยเรามาคุย
อืม มันขัดอะ
มาคุยลูกเรากับลูกเลี้ยงสิ ต่อ อี พี สอง นะคะพี่น้องค่ะ
โอเค
เจอกันค่ะ